Ba Na Hills HoiAn อีกรอบก็ยังชอบนะคะ วันนี้เราเปิดด้วยชาบูแล้วก็แนวซีฟู้ดแบบลวกจิ้ม ก็เลิศมากเลยทีเดียวค่ะ ไปต่อที่เรือกระด้งก็สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ ไปเดินเล่นต่อที่ HoiAn คนเยอะมากๆเลยค่ะ และเราก็ขึ้นกระเช้าไปที่หมู่บ้านฝรั่งเศสได้ feel ยุโรปมากๆเลยห้ามพลาดนะคะ แวะไปชมสะพานมือแล้วก็ได้เก็บภาพมาบ้างเล็กน้อยผู้คนหนาแน่นมากๆเลยค่ะ ก็อีกวันหนึ่งเราได้ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ วัดหลิงอึ้งนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าแม่กวนอิมติดทะเลสวยงามค่ะ ก่อนไปเที่ยวด้วยกันฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยค่ะ การเดินทางรอบนี้เราเดินทางกับเวียดเจ็ตนะคะ ขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ เราเดินทางไปขึ้นเครื่องจากพัทยานะคะ ไปก่อนเวลาค่ะ ไปตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืนนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยทีเดียวค่ะ ตานี่ละห้อยเลย เพราะว่าเรามากันเยอะนะคะ พอลงเครื่องปุ๊บแล้วเราจะไปเที่ยวต่อเลยสู้ๆค่ะ ถึงแล้วค่ะดานัง เราก็จะเดินทางไปจิบกาแฟก่อนนะคะ เพราะว่ารอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่มากันคนละเที่ยวบินนะคะ เพราะว่าเรามากันเยอะ ก็เดี๋ยวเราจิบกาแฟมะพร้าวรอก่อนนะคะ อ้อยจะชอบมากๆเลยมาทีไรก็จะต้องกินกาแฟมะพร้าวนะคะ ก็ถ่ายรูปเล่นกันรอกันไปนะคะ ช่วงบ่ายแล้วเราก็หิวกันมากๆนะคะ ทัวร์เขาก็พาไปกินแบบแนวชาบูแล้วก็มีอาหารทะเลลวกจิ้มนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้แบบจัดเต็มเลยนะคะ กุ้งกรอบนี้ก็อร่อยนะคะ รสชาติดีค่ะ มีกลิ่นสมุนไพรนะคะ นี่ค่ะ ชาบูมาเป็นเรือเลยค่ะก็เดี๋ยวทานอาหารกันก่อนนะคะ
นี่เนื้อปงเนื้อปลา
ก่อนที่จะไปเที่ยวที่เรือกระด้งนั่นเองค่ะ
ไหนเดี๋ยวชิมน้ำก่อน
มาถึงแล้วค่ะ สำหรับเรือกระด้งนะคะ รอบที่แล้วอ้อยมากับครอบครัวก็คือมีเด็กเราก็ไม่ได้มาล่องเรือนะคะ รอบนี้ก็มากับทัวร์นะคะ เขาก็จะพาเราไปล่องเรือกระด้งนะคะ ก็เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เรือกระด้งก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของที่ HoiAn นั่นเองค่ะ ก็คนนิยมมาล่องเรือกันมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะล่องไปตามลำน้ำแบบนี้นะคะ ค่อนข้างนานพอสมควรเลยค่ะ ก็ชิลๆไปนะคะ ก็จะมีหมวกแบบเวียดนามให้ใส่ด้วย และระหว่างที่ล่องไปนั้นเนี่ย เขาก็มักจะเชียร์เราว่า ให้หมุนไหม ให้หมุนไหม เขาก็จะชวนเราคุยนะคะ ก็ดูสนุกสนานดีค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย เขาจะมีหมุนเรือกระด้งให้เราชมด้วยนะคะ
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket.
แล้วเขาก็มีร้องเพลงแล้วก็ให้เราเข้าไปร่วมเต้นสนุกสนานกันน่าดูค่ะ
Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year.
หลังจากนั้นเราก็มาเดินเล่นที่ HoiAn นะคะ ก็มาแวะชมบ้านโบราณฝูงหุ่งนะคะ ก็จะเป็นบ้านสไตล์โบราณ แล้วก็มีของโชว์อยู่ ก็มีการถ่ายรูปเล่นกัน แล้วก็มาแวะกราบไหว้ขอพรที่วัดนะคะ แวะเติมความสดชื่นด้วยน้ำดอกบัวนะคะ ที่ร้านโหมดค่ะ ก็สดชื่นแล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรนะคะ ถ่ายรูปเล่นที่เมืองโบราณ HoiAn ก็จะเป็นสไตล์สีเหลืองมัสตาร์ด ก็สวยงามนะคะก็บริเวณนี้เนี่ยผู้คนเยอะแยะมากมายเขาจะมาลอยกระทงกระดาษกันค่ะ ก่อนเดินไปจุดนัดพบนะคะ ก็เก็บภาพความประทับใจของการลอยกระทงกระดาษกับบรรยากาศยามค่ำคืนมาฝากกันนะคะเรากำลังเดินกลับนะคะ แล้วเราสั่งขนมปังฝรั่งเศสที่ชื่อว่าบั๋นหมี่ไว้นะคะ เป็นไส้หมูอร่อยดีค่ะ ก็มาทานมื้อเย็นกันนะคะ ก่อนกลับเข้าไป Check in ที่โรงแรม วันนี้ยมมากๆเลยค่ะ กู๊ดไนท์นะคะ หลังจากทานมื้อเช้าที่โรงแรมเสร็จแล้วเนี่ย ก็ขึ้นมาเที่ยวบน Ba Na Hills กันนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นกระเช้าที่ยาวประมาณ ห้า กิโลเมตรเลยค่ะ จะใช้เวลาเดินทางจากกระเช้าเนี่ยขึ้นไปที่สะพานมือนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ค่ะ แต่ถ้าใครขึ้นมาพักบน Ba Na Hills นะคะ เขาก็จะมีกระเช้าอีกสายหนึ่งนะคะ ที่ตรงขึ้นไปบน Ba Na Hills เลยนะคะ เพื่อเอากระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมก่อนนั่นเองค่ะ
คนเยอะ
อะไรครับ
นักท่องเที่ยวเยอะ
คนเยอะขึ้น
แต่ละบริษัทเริ่มมาทำไง
อ้าวหลายบริษัทเหรอไม่ได้บริษัทเดียวเหรอ
ตอนนี้สัมปทานใหญ่คือซันเวิลด์
นั่งนิ่งไม่โบกมือไม่อะไร
ซันเวิลด์สัมปทานใหญ่หลังจากนั้นแล้วเขาก็จะมีบริษัทที่มาเปิดร้านอาหาร
นั่งเฉย
มาเปิดร้านอาหาร มาจองคิว
สู้แม่อ้อยไม่ได้เนี่ยเราไม่กลัวอ่ะ
คิวกระเช้าอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ
โบกมือหน่อยค่ะคน
อ่ะแล้วนี่ที่กระเช้านี่ของใคร
คนสวยโบกมือหน่อยค่ะ
ของซันเวิลด์ ครับผม แล้ว
ไม่มาก็ไม่ได้
สร้างข้างบนก็ซันเวิลด์สร้าง
สร้างใหญ่
สร้างใหญ่ ๆ แล้วคราวนี้ก็เหมือนเหมือน
ถึงแล้วค่ะ Golden Bridge ค่ะ สะพานมือนะคะ ผู้คนเยอะแยะมากมายค่ะ เต็มสะพานเลย เราก็หามุมถ่ายรูปกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เราถ่ายรูปกันไปชิลๆ แต่ตอนนี้เนี่ยแสงกำลังโอเคนะคะ เพราะว่าไม่มีหมอกนั่นเองค่ะ ก็ยังไปถ่ายรูปกันที่สวนดอกไม้ มุมต่างๆนะคะ แล้วก็แวะไปไหว้พระด้วยนะคะ จาก Golden Bridge มาบริเวณหมู่บ้านฝรั่งเศสนะคะ ก็ฝนตกแล้วนะคะ ซึ่งหลากหลายมากเลยนะคะ สำหรับอากาศก็เข้ามาหลบในบริเวณเครื่องเล่นก่อนค่ะ ฝนตกได้ไม่นานนะคะ ก็สามารถออกมาเดินเล่นได้ต่อค่ะ ก็ฟ้าโปร่งโล่งนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ ประมาณ ยี่สิบ องศา ให้ชมบรรยากาศนะคะ
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
อ้อยก็เดินเล่นมากับน้องสาวอีกคนนึงนะคะ ก็หามุมถ่ายรูปกันสนุกสนานค่ะ รูปก็จะประมาณนี้ ก็จะเดินกลับไปทานอาหารแล้วนะคะ เพราะว่าเราทานบุฟเฟ่ที่ Ba Na Hills ค่ะ พอทานอาหารเสร็จนะคะ ก็มาเดินเล่นหมอกเต็มเลยค่ะ เพราะว่าอากาศแปรปรวนมากๆนะคะ ที่ด้านบนค่ะ ก็ตอนนี้หมอกกำลังลงนะคะ มันก็จะมีอากาศที่หนาวเย็นขึ้น แล้วก็เดี๋ยวไปหากาแฟจิบนั่งชิลๆกันก่อนนะคะ เพื่อพักผ่อนก่อนเนาะ เพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลยค่ะตอนนี้ พอหมอกจางเราก็มาถ่ายรูปเล่นกันอีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะนั่งกระเช้ากลับลงไปด้านล่างแล้วค่ะ เพราะวันนี้เราไม่ได้ค้างที่ Ba Na Hills ค่ะ หมู่บ้านฝรั่งเศสก็ยังคงเป็นสถานที่หนึ่งที่สวยงามแล้วก็สร้างความประทับใจได้ดี อากาศก็เย็นสบายนะคะ ต้องบอกเลยว่าใครมีเวลาให้มาพักที่นี่อีกสักคืนนะคะ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศวันนี้ก็บ๊ายบาย Ba Na Hills ค่ะ Good morning ค่ะ วันนี้เราทานมื้อเช้าแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมก่อนนะคะ เราเดินทางมาที่วัดหลินอึ้งค่ะ ซึ่งเป็นวัดติดทะเล และมีเจ้าแม่กวนอิมขนาดองค์ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เราก็เดินชมบรรยากาศภายในวัดแล้วก็บริเวณที่ติดริมทะเลด้วยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยอากาศร้อนมากๆนะคะ เหงื่อไหลใครย้อยกันก็มาเก็บภาพความประทับใจกัน เพราะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะอยู่ที่เวียดนามค่ะ ก็มานมัสการเจ้าแม่กวนอิมนะคะ องค์ใหญ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนั้นเรามา check in ที่คาเฟ่ค่ะ ที่ชื่อว่าซันต้ามารีนาคาเฟ่ตกแต่งสไตล์ฟ้าขาวคล้ายซันโตรินีเลยนะคะได้จิบกาแฟมะพร้าวก่อนกลับก็ฟินมากๆค่ะ หลังจากนี้เราจะไปแวะที่ตลาดฮานเพื่อหาของฝากนะคะ บ๊ายบายเวียดนามค่ะ